ที่ว่าผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นเราตถาคตก็คือเห็น ถ้าเอาสูงสุดเลยก็คือเห็นโลกุตรธรรม ผู้ที่เข้าถึงโลกุตรธรรมจริงๆนั้นเป็นผู้ที่มั่นคงไม่หวั่นไหวไม่เปลี่ยนแปลง ถ้าหากว่าผู้ใดผู้หนึ่ง มาให้บอกว่าพระผู้มีพระภาคไม่ใช่พระพุทธเจ้าแล้ว พระธรรมไม่ใช่พระธรรมพระสงฆ์ไม่ใช่พระสงฆ์ แม้เพราะเหตุแห่งชีวิตเขาก็ไม่กล้าที่จะ กล่าว ลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นนี่การที่บุคคลผู้ ถึงพระผู้มีพระภาคเป็นสรณะจริงๆนั้นน่ะเป็นผู้ที่เห็นธรรมที่มั่นคงไม่หวั่นไหวไม่มีการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าพระผู้มีพระภาคเป็นผู้แสดงโลกุตระธรรมอันนี้ แล้วก็ธรรมะที่เป็นโลกุตระธรรมนั้นถือว่าเป็นของพระผู้มีพระภาคเจ้า ที่ว่าเป็นของพระผู้มีพระภาคเจ้าเพราะพระองค์นั้นเป็นผู้ที่ ค้นพบทาง พระองค์นั้นเป็นผู้ที่ทำทางที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้นทางอันนี้ถูกปกปิดมานานพระองค์เนี่ยเป็นผู้ที่ค้นพบเป็นผู้ที่ค้นพบอริยมรรคอันประกอบไปด้วยองค์8เมื่อสัตว์ประพฤติปฏิบัติตามนั้นก็ชื่อว่า พบผู้สร้างหรือว่าพบผู้บอกหนทางด้วยก็จะเข้าถึงพุทธคุณมากขึ้น